นี่เรามาดูวิธีผัดข้าวผัดปู
นี่วิธีผัดของ
อันนี้สั่งตรงมาจากเยอรมันเลยเนี่ย
นี่สั่งมาจากร้านอาหารเลยนะเขาอยู่ร้านอาหารมาก่อน
นี่ อ๋ออยู่ร้านอาหารมาก่อนเลย เป็นเป็นกุ๊กมาก่อน
ผัดปูไอพี่ร้อนๆเลย
นี่นี่ ตามด้วยน้ำมันพืช
เขาบอกว่าผัดนี้มันจะเข้ากันเนื้อ
อืม นี่ ตามด้วยข้าว กระทะนี้ได้ประมาณกี่กล่องครับเนี่ย
ได้ประมาณเจ็ดกล่องแปดกล่อง
เจ็ดแปดกล่องนะ
เจ็ดถึงแปดกล่องนะ
ครับผม
แล้วเรามีการสะบัด
นะมีสะบัดด้วย
สะบัดด้วยนี่เขาแหมผมสะบัดไม่เป็น
ฉันต้องถูกสะบัดสะบัดสะบัด <laughs>
เขาผัดเป็นตัวดีเนี่ยตัวสวย
อืม ก็เป็นไง เป็นไงอ่าไม่ธรรมดา เพราะว่าเราใส่ไข่ไปแล้ว
ใช่
อ๋อ
เออ
อ๋อ ตามด้วยต้นหอม เรียบร้อยจ้า เป็นไง อ่ะพ่อค้าฝากร้านกันนิดนึง ขายวันไหนบ้าง
วันไหนบ้างนะ
วันวันพุธกับวันเสาร์
วันพุธกับวันเสาร์
วันพุธกับวันเสาร์กี่โมงกี่โมงครับผม
เอ่อ
กี่โมงถึงกี่โมง
เอ่อบ่ายโมงบ่ายโมงถึงสองทุ่ม
วันสองทุ่ม
บ่ายโมงถึงสองทุ่มมาเจอกันได้
ข้าวผัดปูครูพร
ข้าวผัดปูครูพรนี่ วันนี้ขอบคุณมากนะ สวัสดีครับผม